เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้แบบเหมือนแผ่นดินไหวอะ คือ เกิดอะไรขึ้นอะ เฮ้ย คือเมื่อกี้ขึ้นไปถ่ายงานข้างบนบ้านแบบ บ้านแกว่งมากเลยอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ปูนเปินกระเด็นกระดอนหมดเลยอ่ะ
ใครเป็นไร
อะไรไม่รู้ว่ามันสะเทือนอ่ะนะเล็ก
มันโยกเลย
อ๋อเมื่อกี้
น้ายืนดูอยู่มันโยก เป็นในนั่นเลยอ่ะ
หนูยืนถ่ายงานหนูก็ว่าทำไมเวียนหัวจังวะ
ว่าน้าลีลาอยู่เช็ดดูมันโยกว่าออกมาดูตึกแม่งอย่างนี้เลยอ่ะ
โอ้
ตึกเนี่ยตึกโซนเราเนี่ยแม่งโยกเชี่ยถ้าเราอยู่ตรงนี้ก็ไม่พ้นเนี่ยถ้ามันลงอ่ะ
นั่นดิ
โอ้โห
เป็นตุบๆเลยอ่ะ
โอ้เวียนหัวติ้วเลยอ่ะ
โอ้
แงนดูตึกผมแม่งโยน อัลเตอร์ช็อคอะไรไม่รู้เนี่ย
YouTube ชวด
YouTube ชวดเหรอ
ใช่
น่ากลัวมาก
คุณต้องอยู่ห่างจากตึกเลย อยู่ห่างจากตึกแล้วก็
ทำไมมีเราตื่นตัวกันอยู่3
นั่ง
คน
ชดตื่น
คนอื่นเขาไปไหนกันหมดเขาไม่กลัวกันบ้างเลย
แล้ว ชดตื่นแล้วแผ่นดินไหวเลย
ทุกคน แผ่นดินไหวนะคะ อันนี้ตอนที่2นะคะทุกคน นี่นะคะ เลื่อน TikTok ไปเจอแต่แผ่นดินไหวน่ากลัวมากไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลย ทุกคนแล้วตอนนี้บ้านเราอยู่ใกล้ตึกมาก ถ้าตึกถล่มนี่บ้านเราก็ถล่มไปด้วยนะทุกคนน่ากลัวมาก โคตรน่ากลัวเลยอะทุกคนไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนเลยดูสิ น่ากลัวมาก ทุกคนแล้วตอนที่มันกำลังจะแผ่นดินไหวอะเรานอนอยู่นะแล้วคือเราตื่นมาแล้วเราก็โคมไฟเราขยับอะทุกคนเราก็บอกว่าใครอยู่ชั้น2เพราะว่าเรามีชั้น2เดี๋ยวให้ดูอะทุกคนบ้านเรามีชั้น2เนี่ยค่ะบ้านเรามีชั้นเราก็เลยไปดูกับย่าแล้วนะคะ
ต้อง เรื่องผม ต้องนั่ง
ย่าเราก็เห็นว่าตึกนั้นน่ะ
อย่าอยู่ใกล้ตึกนั้น
มีคน
นี่คืออาชีพของคนคนนั้นน่ะ
ออกมาเต็มเลย น่ากลัวมาก
คุณต้องอยู่ห่างจากตึกเลย อยู่ห่างจากตึก